ที่ท่านรับฟังจบลงไปแล้วนั้น เป็นเสียงหนังสือเรื่องใหม่แกะกล่อง ของคุณธีรยุทธเวชเจริญยิ่ง ซึ่งวันนี้ได้นำเสนอจบบริบูรณ์ลงแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟัง รายการเสียงหนังสือเรื่องต่อไปได้ใหม่ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางสถานีวิทยุสังฆทานธรรมแห่งนี้ ขอความสุขความเจริญทางปัญญาที่ได้จากการฟัง จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ